สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอ เรื่องทักษะการนำเสนอแบบเสมือนจริง หัวข้อที่จะนำเสนอในวันนี้ 1. การปรับตัวกับสภาพแวดล้อมเสมือนจริง 2. การติดตั้งพื้นที่นำเสนอเสมือนจริง 3. การสร้างความสนใจของผู้ฟังที่เป็นระยะไกล 4. การใช้เครื่องมือและคุณสมบัติเสมือนจริง 5. การเอาชนะความท้าทายในการนำเสนอแบบเสมือนจริง การปรับตัวกับสภาพแวดล้อมเสมือนจริง ความหมาย การปรับตัวเพื่อให้เหมาะสมและสอดคล้องกับสภาพแวดล้อมที่สร้างขึ้นในโลกแบบเสมือนจริงหรือในโลกออนไลน์ ซึ่งอาจเป็นสื่อสารทางอินเทอร์เน็ต การทำงานระยะไกลหรือการจัดกับสถานการณ์ที่มีการแจกแจง และการตอบรับที่แตกต่างจากการนำเสนอแบบแฟ้มไฟล์หรือการสื่อสารแบบที่มีเสียงต่อเนื่อง การปรับตัวกับสภาพแวดล้อมเสมือนจริงในการนำเสนอ ความสำคัญ การสร้างความเชื่อมต่อ การถ่ายทอดความน่าเชื่อถือ การมีประสิทธิภาพในการสื่อสาร การดึงดูดความสนใจ การเอาชนะความท้าทาย การติดตั้งพื้นที่ที่นำเสนอเสมือนจริง ความหมาย การปรับตัวกับสภาพแวดล้อมที่เสมือนจริงในการนำเสนอแว่น VR มีความสำคัญและค่าใช้จ่ายต่างๆ ขึ้นอยู่กับลักษณะขอบเขตของโครงการ คุณควรวางแผนประเมินค่าใช้จ่ายให้ดีเพื่อให้โครงการมีความสำเร็จและส่งผล เสริมตามวัตถุประสงค์ของคุณ การติดตั้งพื้นที่นำเสนอเสมือนจริงมีความสำคัญ การติดตั้งพื้นที่นำเสนอจริงมีความสำคัญในการนำเสนอเนื้อหาและข้อมูลให้กับผู้ชมหรือผู้ฟังอย่างมีประสิทธิภาพและน่าสนใจ มันสร้างประสบการณ์ที่มีความเสมือนจริงและมีผลส่งเสริมตามวัตถุประสงค์ของการนำเสนอได้อย่างดี วิธีการติดตั้งพื้นที่ในการนำเสนอเสมือนจริง 1. เลือกแพลตฟอร์ม VR 2. เตรียมฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ 3. สร้างหรือเลือกพื้นที่นำเสนอ 4. สร้างหรือนำเนื้อหาเข้าสู่พื้นที่นำเสนอ 5. ปรับพื้นที่นำเสนอ 6. ทดสอบและปรับปรุง 7. เชื่อมต่อผู้ชมและผู้ฟัง 8. นำเสนอและควบคุม 9. สรุปและปิดการนำเสนอ 10. บำรุงรักษาและอัปเดต 11. รับข้อนำเสนอและปรับปรุง การสร้างความสนใจของผู้ฟังที่เป็นระยะไกล ความหมาย การสร้างความสนใจของผู้ฟังที่เป็นระยะไกลหมายถึงกระบวนการหรือวิธีที่นำมาใช้เพื่อดึงดูดความสนใจและความสนใจของผู้ฟังที่ไม่ได้อยู่ในบริเวณที่ตัวคุณติดตั้ง นี่คือบางวิธีที่สามารถช่วยสร้างความสนใจของผู้ฟังที่เป็นระยะไกลได้ วิธีที่สามารถช่วยสร้างความสนใจของผู้ฟังระยะไกล 1. ใช้สื่อมัลติมีเดีย 2. ใช้เทคโนโลยี VR และ AR 3. ใช้เสียงและเพลง 4. การติดต่อและสร้างสัมพันธ์ 5. การใช้ข้อมูลและสถิติ 6. การสร้างเนื้อหาที่เข้าใจง่าย การสร้างความสนใจของผู้ฟังที่เป็นระยะไกลมีความสำคัญ ผู้ฟังที่การสร้างความสนใจที่เป็นผู้ฟังระยะไกลมีความสำคัญ มีผลเชิงบวกต่อการสื่อสารและการสร้างความสัมพันธ์ทั้งในบริบททางธุรกิจและการส่งเสริมความรู้และข้อมูลในระยะไกลให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น การใช้เครื่องมือและคุณสมบัติเสมือนจริงมีความหมาย การใช้เครื่องมือและคุณสมบัติเสมือนจริงมีความหมายในการสร้างและประสานกับสภาพแวดล้อมที่สร้างขึ้นด้วยเทคโนโลยีที่เสมือนจริง เพื่อให้ผู้ใช้รู้สึกว่าพวกเขาอยู่ในโลกเสมือนจริง การใช้เครื่องมือและคุณสมบัติเสมือนจริง การใช้เครื่องมือและคุณสมบัติเสมือนจริงมีความสำคัญสำหรับหลายสาขาและอุตสาหกรรม เนื่องมีจากผลกระทบบวกต่อการปรับตัวและสภาพแวดล้อมและการสร้างประสบการณ์ที่เสมือนจริง การเอาชนะความท้าทายในการนำเสนอแบบเสมือนจริง หมายถึงการแก้ไขและรับมือที่อาจเป็นปัญหาหรือความทรงจำที่ทำให้ผู้นำเสนอมีความกังวลในการนำเสนอสิ่งนั้น การนำเสนอแบบเสมือนจริงอาจเกิดความท้าทายในหลายด้าน การเอาชนะความท้าทายในการเสนอแบบเสมือนจริง มีความสำคัญเพื่อให้การนำเสนอเป็นประสบการณ์ที่มีคุณภาพและสร้างความรู้สึกที่ดีให้กับผู้รับข้อมูลและผู้ชมของคุณ สรุป การนำเสนอแบบเสมือนจริงในสภาพแวดล้อมเสมือนจริง เป็นการพัฒนาทักษะการนำเสนอแบบเสมือนจริง เป็นสิ่งสำคัญในการสื่อสาร และแบ่งปันความรู้ในยุคดิจิทัล โดยการปรับตัวกับสภาพแวดล้อม เตรียมพื้นที่การนำเสนออย่างเหมาะสม และใช้เครื่องมือเทคโนโลยีให้เป็นประสิทธิภาพ และจะช่วยสร้างประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้น และน่าสนใจให้กับผู้ฟังที่เป็นระยะไกลและอย่างมีคุณภาพเป็นอย่างดี เราขอจบการนำเสนอแค่นี้ค่ะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ